และตอนนี้เรามาที่บ้านนายอินสอนสุริยงค์นะครับ เป็นครัวเรือนภูมิปัญญาไทยด้านเกษตรอินทรีย์ เป็นศูนย์เรียนรู้ การเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจพอเพียงปศุสัตว์อินทรีย์ด้วยนะครับ ศูนย์เรียนรู้ของหลายหน่วยงานเลยของกระทรวงศึกษาด้วยของกศน.ของปศุสัตว์ของพช.ด้วยนะครับ ของเกษตรด้วยนะ นี่ก็ เราเข้ามาแล้วครับ
คือเผื่อไว้เฉยๆแกก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
นี่เราเดินเข้ามาข้างในแล้วครับ มีหลายอย่างนะครับ มีไข่ด้วยมีน้ำยาเยอะแยะเลยครับ การทำน้ำยาความสะอาดอเนกประสงค์ จากผลไม้ผัก ส้ม นี่ฮะถังหมัก โอ้นี่วัตถุดิบนะฮะ อะไรเยอะแยะ
ก็จะใช้ที่เราหับซื้ออัน ที่วัตถุ
เอาดีครับเนี่ย
เอาหับซื้อไอ้ วัสดุที่เหลือใช้จากฟาร์มสัตว์หรือเปล่าในวัดพ่อบ้านที่เอาขยะไปฝากเนาะที่เอาหับซื้อกระสอบละ3 บาท
เปลือกลำไยใบลำไย
ทุกอย่างครับหมายถึงว่าทุกอย่างเลย ที่เลื่อยเศษอย่างทุกอย่างที่มันย่อยสลายได้นะครับ3 บาทครับ เขาเอามารวมกัน ใช้วัสดุตัวนี้ เขาจะใช้วัสดุเนี่ยติดส่วน แล้วก็มูลสัตว์หลายๆอย่างเนี่ยที่เอาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนี่ยครับ หนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยหมักที่เราทำไว้นะหนึ่งส่วน แล้วแกะดำหนึ่งส่วน แล้วก็อาจจะพวกไอ้ เนี่ยที่ซอสอาหารเสริมเนาะใส่แล้วก็หมักด้วยที เขาใช้หมักเวลาเขาหมักใส่กระสอบ หมัก 7 วัน ครับที่เราหมักใส่กระสอบ
ตามไปดูครับ โอ้ นี่ของทำจริงนะครับนี่ทำจริงนะ
ใส่กระสอบเป็น 3 ส่วนนะเอาใส่ไป
เนี่ยตอน สิ่งพอเพียงอาจารย์เป็นคนสอนนะที่เนี่ย
แล้วเอาของ เอาไม้เข้า คือมันมีก็ เอาเครื่องตีชั้นประมาณ7 วัน และนี่เป็นดินปลูกครับดินนี่ธรรมดานี่ไม่ผสมธรรมดาแต่เขานี่เป็นดินหมัก เขาใช้ดินอยู่5
เปลือกไข่ด้วยนะ
ส่วนนะครับ ใช้ดินอยู่5 ส่วน
ห้าส่วน
แล้วก็แกบดำอยู่2 ส่วน แล้วก็
เครื่องมือเลย
ปูนซับ2 ส่วนลำละเอียด2 ส่วนเอาหมักก่อน หมักพอได้เสร็จเขาเอาดินอยู่นะ
ดินนี่มันซื้อไหนเนาะ
นี่ก็ซื้อดินดีทั่วไปนะ
อ๋อดิน
เอามาหมักเสร็จแล้วก็
ลำปันป่าเนาะ
ถ้าเราได้ดินวัตถุแล้วเข้าผสม มันจะมีพวก มีไอ้ เปลือกถั่วเปลือกข้าวโพดแล้วก็
อันนี้มันทำยังไงเนี่ย
ไอ้ แกะดำ แกะหยาบแล้วก็
เด็ดยุ่ย
มะพร้าวเนี่ยมันลง
ยุ่ยเนาะ
แล้วเอาน้ำหมักหอยเชอลูกเชอรี่เข้าไป
ควร
มันจะออกมาเป็นตัวนี้ หมดไปเลย
ต้อง
และนี่เป็นอาหารสัตว์ครับ
นะ
ที่เราทำเราเลี้ยงไก่อยู่พันกว่าตัวแล้วเราขายไปหมด
ทำหลายอย่างทำหลายอย่าง
ไก่ไข่ไก่เนื้อเราทำอาหารเองขี้บะเม็ดครับ
เอา
ที่เราเลี้ยงหมูประมาณ30ตัว
เอาอย่างทำอ่ะอาหาร
สูตรก็ได้หู้สูตรนะครับ ที่เราทำแต่ว่าเรา
มี
อืม
ตรงนี้ครับ เอาแต่ได้แต่ตัดแก
มีพนักงานอำเภอเมืองครับเนี่ยพาลูกทีมมานะฮะ ที่กล้วยที่เจ้าของพื้นที่ นั่น
ที่ให้มันเอาเอสแมวอ่ะ
เอาไก่
เออนั่นแหละ
เรา แต่เดี๋ยวคน กินได้มาพอขนาดนี้ เราจะใช้
ฮะ ไม่มีความจนในหมู่คนขยันนะ
อันนี้นะแทนที่จะสมมติว่าเราไปซื้ออาหารไก่ถูกไหมอาหารไก่ทั่วไปมันจะตกกิโลละ8
อ๋อนี่สูตรอาหารไก่
แต่ถ้าเราทำ
โอ้
ไอ้โปรตีนนี่เขาให้ปศุสัตว์ บริษัทไปวิจัยครับโปรตีนเขาต้องเลย
โอเค
มันมีข้าวโพดโปนอยู่61กิโลเนาะรำละเอียด10กิโลกากถั่วเหลือง8หรือ9นะปลาป่น8และเกลือป่น5 กิโล
นี่สูตรอาหารหมูก็มีนะครับเนี่ย
ใส่แคลเซียมฟอสเฟต 28นี่นะ ใส่กิโลนึงแล้วปีนี้ใส่5ขีด
ฮะ
ปุ๋ยมักที่เอาทำอย่างนี้
ฮอนเนี่ย
ใส่ไปอยู่25ถึง 40ถ้าใส่ปุ๋ยที่มันเหม็นเพราะว่าปุ๋ยมักเขามันมี
อ๋อมันแสดงว่าทำปฏิกิริยา
มันก็มีรำละเอียดมีใบไม้บุกพืชเนาะเป็นอาหารของสัตว์หมดเลย แล้วเราใส่ไปปุ๊บรวมแล้วมันจะมี100 กิโลเพราะเขาใส่ปีนี้ไปเขาจะเป็น140 แต่ถ้าเขาจะซื้อต้นไม้
140
แต่ถ้าคน
นี่ปกติ
หาปกติประมาณนั้น
โอ้โหนี่มี
และนี่เป็นหมูนะหมูแต่ละนี่นะ
บริเวณ
อย่างหมูนี่เอาไปซื้อประมาณ18 บาท
นี่ก็เป็นปุ๋ยหมัก
อย่าง15 ถึง 30 โลนะ
เนี่ยมีอาคารเยอะแยะเนี่ยเลี้ยงปลาดุกก็มีครับเนี่ย
เอาใส่ข้าวโพด 6 ลำเอียดเต้า ตาปูเรืองก็ข้าวต่อ ปลาโป่งที่
คนที่ไปซื้อ
ไฟด้วยมีปลาดุกนะบ่อปลาดุก โอ้มีอาคารข้างในอีก
เวลาพวกมีอ่ะ
มีฟาร์มไก่ด้วยนะครับข้างหลังนะครับ ไก่ประมาณ1,000 กว่าตัว
โอ้ลองไอ้กับแม่ป้าเนาะ
โอ้ใช้พื้นที่ได้คุ้มมากเลยครับเนี่ย
น้ำมันพืชใช้แล้วหรือว่าน้ำมันหมูก็ได้น้ำมัน
ค่ะ
ใช้แล้วใส่เอาไปประมาณกิโลนึงแล้วปุ๋ยมักใส่ลงไป ถ้าเบิร์นเข้าเขาใส่เป็น100 โลเลยแต่ใหม่ๆนี่ใส่30 เราไปเติมจนพวกไอ้อัน
โอ้ชำนาญผู้ชำนาญงานเลยนะฮะ
เกลือ แปด เข้าไปแล้ววิตามินซีมี3 ขีดกรดอะมิโนเพิ่งมันใส่ครับ 5 วันปุ๊บ
ครับ ที่บ่อปลาดุก
เขาก็ตักเอาน้ำเนี่ยนะครับ
ไปโห
ไปรดต้นไม้ ถ้าเราออกมาพริกบัวก็ใส่พริกบัว
เออ เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วก็ผักตบนี่มันจะช่วยออกซิเจนเนาะ
เจ้า
เขาก็ใส่ไว้แล้วก็เอาผักตัวนี้ไปทำปุ๋ยกับผู้ผัก
เออ
มันเป็นน้ำหมัก
ถ่ายรูปด้วย
แล้วนี่เราเลี้ยงปลาไหล
เออเอากันจับ
อันนี้ปลาเยียน100 ตัวนะ
ฮะ
อ๋อปลาไหล
ปลาเยียนนี่เราทำแบบธรรมชาติหรือเรียนธรรมชาติเนาะเอาขี้เปอะต่างต้มกับน้ำมาใส่หน่อยที่เปอะว่าง
บ่อปลาไหลนะครับเนี่ย
แล้วเราไปซื้อปลาเยียนทำมันการทำเที่ยงการอะไรอย่างนั้นที่มันเมืองใหม่เนาะตัวน้อยนะมันจะเอามาปล่อย แล้วเขาจะฮื้อมันอาหารจำพวก อะไร เนื้ออย่างนั้นฮะเอามาสับสับผสมกับปุ๋ยเนาะ
เล็ก นี่
ประมาณ
อัน นี้พ่อปลาไหลอยู่ข้างบน
ถ้า4 เดือนก็ ถ้า6 เดือน
อันนี้เลี้ยงยากอ่ะคนนี้เลี้ยงยากอ่ะ มันไหลไปไหลมา
แล้วนี่ดี
โอ้ที่บ้านพักก็มีนะครับ
อันนี้เลี้ยงป่าในกระชังเขาแต่ที่อันนี้อะไรกระชังนะฮะ
นี่บ่ออย่างเอ่ย อ๋อ
แล้วนั้นเลี้ยงกบในกระชังแล้วตัวนี้เลี้ยงอันนี้เลี้ยงกบในยางรถ
เลี้ยงกบ
อันนี้เลี้ยงได้
คอนโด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 
เขาเรียกกบคอนโด
เอาทรายอย่างลงพื้นเนาะแล้วเอาตะข่ายเรากบเขาเลี้ยงนี่มันเกือบหมดละแล้วนี่ก็ เลี้ยงกบในกล่องโฟมนะฮะถ้า
อ้าวมีกล่องโฟมด้วย
กรณีที่เขาบ่มีซี่เนาะ เอากล่องโฟมที่เหลือใช้เลยนะฮะเอามาใช้
อ๋อเจาะรู
นี่จะเลี้ยงได้ประมาณ30 ตัวอันนี้มันกล่องอันนี้ได้2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนกว่ากินอาหารช่วงนี้
ฮะ โอ้
อันอย่าง
กบครับ
กบ
อ๋อ
นี่กี่เดือนก่อนนี่
มันจะ อันนี้2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนครับ
โอ้ตัวโตมากเลยขาวด้วยฮะ
แต่เขาเลี้ยงในซีเมนต์ฮะ
โอ้ในตัวเดียวได้ก็เป็นไฟแล้ว
นะฮะ เขาเลี้ยงมัน
นะฮะตื่นเต้นกันนะ
นี่มัน
การเลี้ยงกบนาโอ้กบนานะครับในโอ้
กบนาเลี้ยงเขาเอามาตัวน้อยๆตัวตรงนี้นะ
เนี่ยอัน
ที่บ้านเขาเลี้ยงแบบครบวงจรเนาะ
เขาก็
นี้มันหายใจเนาะ
ไว้ใส่อาหาร
เอาใส่อาหาร
แล้วก็ว่า
เอาใช้อาหารใช้อาหาร
เขาใส่น้ำเราเอาจุลินทรีย์ใส่ไปหน่อยที่มันเด่นเนาะ พอสักเขาจะเปลี่ยนน้ำเขาเอาเทใส่เนี่ยฮะ เอามาเทใส่อันในถัง
เป็นปุ๋ยต่างหาก
โอ้ใช้
แล้วเอาปุ๋ยหมักใส่แล้วไว้เปลี่ยนมันเปลี่ยนยูเรียไปหดต้นไม้อ่ะมันต้องเป็น
ได้หมดเลย
น้ำมันเนี่ย
น้ำมันนะครับเปลี่ยนยูเรียแล้วนี่ก็ ถ้าเรามีขวดที่เราเลี้ยงในขวดอันนี้เลี้ยงประมาณ
ก็เลี้ยงในขวดก็ได้แล้ว
เออ
ซื้อขวดน้ำมาเหลือก็ใส่4-5 ตัวเอาหน้าอาหารมันก็ใหญ่
ขวดประมาณ5 ลิตร
เออ
ขวด5 ลิตรขวดน้ำนี่แหละ
อันนี้เลิกคอนโด แต่อาหารที่ปกติ
ถ้ากรณีไม่มีพื้นที่เยอะก็
ไม่ใช่จุดที่มันจะเหม็น
มีน้องมันละ ยิ่งขึ้นเลยนะ
และนี่ในกรณีที่เกษตรกรต้องการเลี้ยงในที่ดิน
นี่ฮะ ตื่นเต้นกันใหญ่
ที่เลี้ยงได้100 นี่มัน สอนมาสอนอยู่นะ
อาจารย์เอาพันธุ์จากไหน
นี่ได้บ่อซีเมนต์
พันผมเลี้ยงแม่ถัง
อ๋อมีแม่พันธุ์
อันนี้ก็หมายถึงว่าถ้ามีที่กว้างๆนะฮะ
กบนา
เดือนพ่อทำเสร็จแล้วก็ใช้ตะข่ายเข้าล้อมเอาไปเลี้ยงแล้วผมเล็กๆ เขาต้องเปลี่ยนน้ำ แต่น้ำผมนี่เป็นโหด
เนี่ย
อันนี้เลี้ยง
<coughs> ห้องบรรยายด้วยนะเยอะแยะ
ใน อันนี้แบบต้องเปลี่ยนน้ำเหมือนกันครับ
นี่กระชัง
เลี้ยงในกระชัง
อันนี้กบเหมือนกันนะกะ
ครับกบครับ
อ๋อกบได้เลี้ยงได้หลายแบบเลย
อันนี้เลี้ยงได้ประมาณ 1,000ตัว
พวกแม่พันธุ์ตัว
พันตัวมันขายเกือบหมดแล้วก็ที่บ้านนี่เขาเลี้ยงในซีเมนต์เนาะแต่ซีเมนต์มันลงทุนสูงครับ
นี่ก็ประหยัดดีนั่นแหละเนาะ
ที่นี่เขาปลูกเข้าใน กล่องโฟมโดยปลูกเข้าใน
ปลูกข้าวในกล่องโฟมด้วยนะ
เออผักบุ้งลอยน้ำ
ไหน
เนี่ยค่ะ
อ๋อผักบุ้ง
ลอยกองโฟมผักบุ้งลอยกอง
ในน้ำรอบๆนี่เขาจะเลี้ยงป่าไว้
พวกกล่องโฟมนะครับ อันนี้เราข้ามน้ำมาแล้วอันนี้โหบ้านพักสวยนะครับเนี่ย ก็ อันนี้พืชผสมผสานก็เป็นพวกสมุนไพรต่างๆโอ้สนุกครับมะยมเอ้ยมะยมไม่ชะอม
ที่นี่เราเลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูหลุมฮะหลุม
ผมจะเอานะฮะเขาเอาดิน นะครับแล้วเอาปุ๋ยเขาลง แล้วก็เอาใบไม้เอาแกะไปวาง ใส่ไปแล้วพอมันแฉะไปเขาก็ตักออกนี่ไม่ได้ตักออกอันนี้2 เดือนกว่าสุด3 เดือนเข้ามาละ
ไม่เหม็นเลยนะฮะ
4 เดือนเขาจะได้เขาจะเลี้ยงเป็นรุ่นๆนะฮะรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นกลางอย่างนี้รุ่นใหญ่มันขายไปแล้วอันนี้เป็นรุ่นกลางรุ่นเล็กรุ่นจิ๋วแล้วเราจะเอาเข้ามาภูมินี้
เนี่ย สวัสดีหมู
อันนี้เป็นรุ่นกลาง
อันนี้ลายๆนะครับ
แล้วนี่น้ำหมัก เขาใช้น้ำหมัก
ก็ใช้ดิน
แล้วก็ถ้าเราไปฟังเขาก็ซื้อน้ำมาหมัก
ผสม นี่ น้ำประปา
เราผสม
กินเองนะครับ
อันนี้เป็นรุ่นครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นอันนี้จิ๋วหวานนี่จิ๋วเป็นรุ่นเราจะวนถ้าหากว่าเราเลี้ยงเท่านี้เลี้ยงแบบไอ
เราอะไรรุ่น
เอามากำเดียวเท่ากันเขาจะสู้อาหารมาได้
สิงหา อ๋อมัน
เอามาเอาปีขายปีมันเลี้ยงน้องอันนี้เพิ่งขายไปได้ประมาณ 5-6 วัน เราจะมีทุนหมุนเวียนตลอด แล้วก็มูลมันเขาตักออกเขาไป
เอา
ทำปุ๋ยขาย
ครบวงจรหมดบอกมีอะไรที่ทิ้ง
กิโลละ 8 บาท
ไม่มีอย่างที่ทิ้งเลยนะฮะ
ตรงนี้มีเป็ดนะฮะที่นี่เขาเป็นเครื่องสมาธิ
มีเป็ดอีกเอาไป
ต่อ
ทำไข่เค็มน้ำแร่นะก่อน
ไข่เค็มสมุนไพรครับ
อ๋อไข่เค็มสมุนไพร
นี่ สูตรไทย อันนี้รุ่น
อันนี้เลี้ยงเป็ดอีก ไม่อย่างไรฮะคัน
ส่วนที่นี่เขาจะลูกผสม3 สายเลือด
อ๋อลูกผสมี
อันน้เป็ด
เป็ดเทศเป็ดเทศ
เป็ดเขาเลี้ยงน้อยกว่าเอาปนกันครับเป็ดไข่ตรงนี้เป็ดเทศตรงนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้
เลี้ยงปีละ
ประมาณ เขาขายทั้งเนื้อทั้งไข่เลยนะวันนึงเราได้อยู่ วันประเดี๋ยวนี้เราเก็บได้ประมาณ50-60 ฟองนะ
ต่อวันนี่นะ
ต่อวันเขาขายฟอง4 บาท แล้วนี่ ลูกเป็ด ที่เราจากสมาชิกมาเขามาขุนเอาเป็ดไข่มันก็ต้องผสมได้ตรงนี้นะ
โอ้ลูกอันนี้ฮะ
ให้สมาชิกเอาไปกศนห้องอย่างนี้นะ
ลูกเป็ด
เอาไปเลี้ยงเขาขุนที่นะนี่เอาไปที่เชียงรายที่ชายแดนนะฮะเป็นกศนจอมทอง
สั่งซื้อได้ใช่ไหมจากอาจารย์นะ
ครับได้ครับทั้งซื้อทั้งขายทั้งอะไร
ตัวแล้วอาจารย์ในขนาดนี้
ตัวนี้มันก็ มาเล็กๆนะตัวนี้ประมาณ3-5 หรือ 4 ปีหลักขึ้นนะ
ขนาดนี้นะ
ครับครับ
นี่ถ้าเลี้ยงขนาดนี้แล้วเนี่ย
ครับคราวนี้นี่เราทำวัคซีนกระโรคอธิบายให้หมดแล้วนี่นะ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะ นี่ก็
การ
คือว่ามัน
ไก่เนื้อนี่ไก่เนื้อฮะ มาทำมดอะทำสนุกอะ
นี่อย่างเป็ด
เซ็ตของเราฮะ
เป็ด
พวกนี้มันชอบอยู่ในน้ำเนี่ย
เป็ด
แต่ตอนเช้าเขาจะเริ่มไปไข่อยู่ในคุณเพราะมันจะไข่
โอ้
ถ้า10 โมงแล้วเขาจะปล่อยมันออกมาถ้าเราจะไปไข่ลงในน้ำดูมันฮะ
มีสระว่ายน้ำเลยครับเนี่ย
ถ้าลงไปน้ำน้ำมัน
เอามันกิ้งเนาะ มันกิ้งลง
เอาหาธรรมชาติเพราะว่ามันจะไข่ทุก10 โมง
อ๋อ
ไม่ใช่นะไข่
คือไข่หมูนี่เป็นไข่มันไข่ไหนกับไข่หมดอะ ดังนั้นในหมูที่เป็ดไล่ทุ่งเขาจะมีปัญหานะถ้าสมมุติว่ามันเป็ดมันออกไป เป็ดก็จะหมดละ
นี่ข้อเห็ด
จะใกล้หมดละเอาไป
ข้อเห็ดในถัง
หลังจากนี้เราไปทำปุ๋ย ทำไปปุ๋ย นี่ใกล้จะหมดละ
อ๋อนี่ใกล้หมดละ
ไม่หลวงมันเอาเห็ดไว้ท่อเนี่ย
ข้อเห็ด
อันนี้
ของไม่หลวงซื้อมาใช่หรอ
อันนี้ไก่นะฮะเนี่ยใกล้จะหมดละเขาเลี้ยงทีละเป็นรุ่นๆเหมือนกันฮะ อันนี้รุ่นใหญ่เขาขายไปรุ่นอันนี้เสร็จที่คนเอามาเอาเกือบหมดละแล้วก็
นี่เห็ด
รุ่นใหม่จะเข้าใหม่ถือว่า ถ้าเราเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะฮะพันธุ์มันหายากและแถมอย่างหนึ่ง ราคาแพงอันนี้ตัวนึง5 บาทแล้วเราเลี้ยง70 วันนะฮะเขาเพื่ออาหาร
นี่ไก่อย่างเจ้า
ไก่ต้งมันเป็นไก่ไข่แต่เป็นตัวปูและเนื้อมันเนี่ยนะถ้าเขาไปกินกับไก่เมืองแต่เขาจะดูบอกนะที่เขาไปซื้อกานะเขาไม่ทานนะไก่เมืองที่กินไก่เนี่ย
ไก่โต้งไก่โต้ง
สามสายพันธุ์ก่อน
ไก่โต้งว่ะ
ไม่ใช่ครับมันเป็นพันธุ์ไข่เลย
ไก่โต้ง
ต้อง
เขาเรียกไก่ต้ง
แต่คัดเฉพาะตัวผู้
อาหาร แล้วนี่มันเป็น
ไม่ขายตัวแล้วนะ
ทำให้เป็นรุ่นๆนะฮะ พอร้านขายไปหมดแล้วนี่วนขาย
มือไอทีใช้โทรศัพท์
แล้วนี่เป็นไข่ทั้งไข่ ไข่รุ่นเราเก็บไว้ขายอันนี้เราขาย
อ๋อนี่ไก่ไข่
แล้วก็ ทำแล้วก็ เอา
มีทุกอย่างนะครับเนี่ย
ลูกแล้วก็ เขาขายฟองละ350แล้วพอไก่เล็กมันอยู่กินเอาขุนก็ใหญ่ขึ้นมาอันนี้ก็เลี้ยงประมาณปี
เพาะเองทำเองนะ
กับเจ็ด เอาจากสมาชิกมาฮะ สมาชิกมันจะมีทั่วเครือข่ายเขาจะมีคนเรียกว่าไก่
เนี่ยแค่พื้นที่ได้
นี่หมายถึงว่าเขาซื้อปุ๋ย
คุ้มค่าจริงๆเลยครับเนี่ย
ก็ที่
รอบบ้านนะครับนี่อะไรเอ่ย
อาหารมา
ข้างหลัง ก็มีร่องน้ำมี
กาแฟที่
ตะไคร้มีลำไย ฝรั่งมะพร้าวมีหมด
เนี่ย มีก้นปะเนี่ย
นั่นมา
นี่ไข่แล้วครับเนี่ยนี่
ต้นที่ทั้งหมดนะฮะใช้ไอ้ปุ๋ยนั่นเลย
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยถ่าย
นี่ทำเอง
เอาแล้วค่ะแยก
ไข่
ปกติที่เรา
คืนเลยนะถ่ายใหม่
ปกติมันมี
เมื่อกี้เราถ่ายตอนไข่ไม่ทันนะครับ พุดออกมาเลย
ฝีมือไม่ดี
ตัวเล็ก
ยัดคืนเหรอ ติ๊กบ้านนี้อ่ะ
คือสมาชิกออกไป
อันนี้ก็มีอีกนะครับเนี่ย
ใกล้จะหมดละไข่
เห็นว่างอย่างหน้าเขาเนาะ
นี่ตัวอะไร
อันนี้หมายถึงว่ารอให้มันใหญ่เขาใหญ่ขึ้นมาพร้อมไข่เนี่ยตัวละ200
อ๋อใหญ่ใหญ่ไก่อันนี้
ไก่
ซื้อมา
ไก่ไข่รุ่นนะฮะ
ตัวเล็กๆ
ถ้าตัวแม่พันธุ์พร้อมไข่นี่ตัว200
200 บาทไข่เลยเอาไปประมาณ2
เนี่ย
ปีไปประมาณปีกว่าหรือ2 ปี
ได้อีกกี่ฟองอ่ะได้สักกี่ฟอง
ไปเลย
ก็2 ปีอ่ะ
คือไข่วันละฟองเฉลี่ย ปีนึงก็ประมาณ300 กว่าฟองหรือ400
นี่เราจะเปิด
แล้วมัน
ปรุงนะครับ
อ๋อพลการเคยไม่เคยมาเหรอ
ตอนนี้เปลี่ยน
ฮะ
แหม มาวัน
บอกไม่รู้ที่อ่ะ
นั้นผ่านไปแวบหนึ่ง
วันนี้ดีไหมเพื่อน
ฮะ วันนี้ได้ถ่ายได้ มีอะไรเล่นอีก <laughs> มีเล่นทุกวันแหละ
มันไม่ขึ้นมันไม่พา
อันนี้เครื่องย่อย
แต่พา ตอนนี้ต้องพาไป
ปุ๋ยพืชสด
เพราะลินดาสา
เนี่ย
พาไปที่โรงปุ๋ยหมา
ไอ้ตัวนี้เลี้ยง70 วันครับ70 วันกำไรตัวนึง
เนี่ย ป้ายเต็มหมดเลย <laughs> บังแดดด้วย
ที่ของเช้าบาทของเมื่อไรมัน เอาไว้ทำไข่เค็ม
นี่ผัก เรามาดูบ้านรับรองนะครับ ก็เป็นเสื่อ ฝาเป็นเสื่อลำแพนนะครับ ในห้องน้ำ เนี่ย โอ้มี รูปภาพเต็มหมดเลย ก็เป็นที่นั่งคุยสัมมนาด้วยครับกลุ่มเล็กๆได้นะครับ แล้วก็รูปภาพ โล่ต่างๆเยอะแยะ นี่ฮะที่นอน
ดินที่ทำจากไอ้ดินอย่างนั้นดิน
ก็มีแปรรูปนะฮะ
ดิน
อันนี้มีน้ำด้วย <laughs> นะฮะ นี่น้ำมีนี่เนอะ
น้ำมีนี่นะเจ้า
ขอบคุณมาก เพชรล้านนานะครับโอ้โหหลังวัน ที่ก็ห้องเป็นที่บรรยาย
ว่าเอา คนเราคน
มารู้กันเนี่ยนวัตกรรมเนี่ย
อันนี้อะไรโคกเหรอกระเดือง
ถ้าขี้
ไป
ค่าซ้อมเมีย
เกียจ
เอาอันนี้ออกมาเลย
ไหน
ถ้า
อ๋อนี่ใช้
คนจะตับอย่างนี้
ไม่ต้องใช้เท้าเหยียบอันนี้ใช้เป็นมอเตอร์นะ
ถ้าขี้เกียจตำเพื่อน
กดติ
ฮะ
อันนี้ขี้เกียจตำนะ
อ๋อ รอบพอดีเลย
เอา เข้ากล้องเข้าสองมือ
ตามข้าวซ้อมมือเข้ากล้อง
เข้าสองมือ
เอาเหรอ อันนี้ การปลูกข้าวนอกนา โอ้ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นปลูกข้าวในวงบ่อ พื้นที่คุ้มนะครับดูฮะ โอ้จะต้องทุ่มเทนะครับ
แล้วก็ น้ำตาลใส่แดง
นี่ขายพนักงานมา
นี่จุลินทรีย์สำหรับทำความสะอาดนะ
ขายพนักงานมา
เอาจุลินทรีย์ใส่หกช้อนน้ำตาลใส่แดงหกช้อน แล้วก็หมักพอได้เสร็จเอามาแยกเอาไป
เนี่ยโล่เยอะแยะเลยนะครับเนี่ย
รองข้าวมา แล้วมาขวน แล้วถามว่าถ้าใส่ผงข้นเกลือตัวนั้นนะที่มันข้นไว้ไม่ได้ละเพราะสารซาโปนินที่อยู่ในนั้นมันจะทำลาย อีกทางเลย โคนเนี่ยได้ขึ้นข้นแต่ถ้าที่มันอบรมแบบทั่วไปก็จะใช้พวกเคมีเนาะพวก N70 N40 น่ะมันจะมีสารก่อมะเร็งอ่ะพวกสารแคดเมียมสารหลงสารตะกัวสารโคโมลีนเยอะเลยแต่เขาไม่มีเอาไปเรื่องเขาเลยไปโจ้วิจัย ที่ตัวอย่างตรงนี้ แต่ว่าคือปลอดภัยแล้วประเด็นนี้อ่ะ คือลูกค้าคนตั้งว่า ต้องการที่มีกลิ่นหอมตามมันหอมว่ะ
นี่เอ็ม
หอมจังอะไรนะเขามาตามใจลูกค้าเราเลยจะได้เอาตัวนี้มาเติมด้วย คือใส่ที่นะชอบอันนี้เป็นกลิ่นมะนาวใส่ลงไป อันนี้ผมไม่แต่ง ที่ขาย
ใส่โอ้อันไหนก็ที่ร้าน
อันนั้นมัน
นี่แหละ เนี่ยน้องอยู่บ้านแหละลูกแหละ
อัน ที่ล้าง
อันนี้อาจารย์ใครเลย
อันลูกบน
อันนี้รถทีมนี่ก็ขายเนอะ
นั่นนะครับขายเตาขายที่ห้าง
ปีละเท่าไหร่ ไอ้เจ้านี่ของเรา
เป็นเท่าไหร่
เรียนรู้กดหน้าอาจารย์
5 บาท
น้ำยาอเนกประสงค์
ธรรมดาผมจะขายเตา
ไปเยอะๆว่ะ
ยังมีละใช้แล้วจะมาเสียใจ เจ้ามาสืบราคาอาจารย์
และนี่ ครับและนี่35 บาท
ไข่หอมเหรอ
3 บาท
ตะไคร้หอมเท่าใด
ให้หอมคิดตาม
เอาอะไรดีไปทำอะไร นี่บอกนี้ตะไคร้
โอ้ย
อาจารย์ก็ได้อ่ะ
ไอ้มีจุกหรือไม่มีจุกน่ะ
ตะไคร้หอม
มีจุกมัน
ก็ได้เกี๊ยว
20 บาทครับจุกเฉพาะ 20
อาจารย์ เจ้าก็ได้ตะไคร้หอม
เบาจุกละ
บอกรายการ
คุณเป็นโรคอะไรหลังเนี่ย
แน่แน่เจ้าไปถึงแหละ